คิดแบบนี้ไม่มีทางรวย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถประสบความสำเร็จทางการเงินได้ ทั้งๆที่พยายามทำงานหนักและมีรายได้เพียงพอ แต่สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่สามารถรวยได้ กลับไม่ใช่เพียงแค่ปริมาณของรายได้ แต่มาจากกรอบความคิดหรือพฤติกรรมที่พวกเขายึดติด บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจความคิดและทัศนคติที่เป็นอุปสรรคต่อความร่ำรวย หากคุณคิดหรือมีพฤติกรรมเหล่านี้ อาจถึงเวลาที่คุณต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเปิดทางสู่ความมั่งคั่ง 1. เชื่อว่าเงินคือรากเหง้าของความชั่วร้าย หนึ่งในความคิดที่ทำให้คนจำนวนมากไม่ประสบความสำเร็จทางการเงินคือ ความเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งไม่ดี การมองว่าเงินเป็นสิ่งที่ทำให้คนโลภเห็นแก่ตัว หรือเป็นแหล่งปัญหาสังคมทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะรับหรือใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ ความคิดนี้ขัดขวางไม่ให้คุณมองเห็นคุณค่า และพลังของเงินในการทำให้ชีวิตดีขึ้นและช่วยเหลือผู้อื่น การแก้ไข แทนที่จะมองว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย คุณควรเริ่มเปลี่ยนมุมมอง และมองเห็นเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เช่น การสร้างความมั่นคงทางการเงินสำหรับครอบครัว การทำบุญ หรือการช่วยเหลือสังคม หากคุณมีทัศนคติที่ดีต่อเงิน คุณจะสามารถจัดการเงินได้ดีขึ้น 2. คิดว่าเงินเป็นเรื่องของโชคชะตา ความคิดที่ว่า คนรวยรวยเพราะโชคดี เป็นความคิดที่จำกัดความสำเร็จทางการเงินของคุณ คนที่เชื่อว่าโชคชะตากำหนดทุกอย่าง มักไม่กล้าลงมือทำ เพราะคิดว่าตนไม่มีโชคดีพอ หากคุณรอให้โชคดี หรือรางวัลจากการลุ้นโชคมาเปลี่ยนชีวิต คุณอาจรอไปตลอดชีวิต การแก้ไข ควรยอมรับว่าแม้โชคจะมีส่วนเล็กน้อย แต่ความสำเร็จทางการเงินขึ้นอยู่กับการวางแผน การทำงานหนัก และการพัฒนาทักษะส่วนตัว คุณสามารถสร้างโอกาส และโชคดีให้ตัวเองได้โดยการเรียนรู้ และลงมือทำในสิ่งที่มีประสิทธิภาพ เช่น การลงทุน การสร้างธุรกิจ หรือการพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ 3. ใช้เงินทุกบาทที่ได้มา หลายคนมีความคิดว่าเงินที่ได้มาควรใช้ทันที โดยไม่คำนึงถึงการเก็บออมหรือการลงทุน พวกเขามักจะใช้จ่ายเกินความจำเป็น เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย หรือของที่สร้างความสุขชั่วคราว การใช้จ่ายเกินตัวหรือใช้ทุกบาทที่หามาได้ เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ไม่สามารถสะสมความมั่งคั่งได้ การแก้ไข การบริหารจัดการการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ คุณควรเริ่มฝึกนิสัยการออม โดยแบ่งเงินเก็บอย่างน้อย 10-20% ของรายได้ การวางแผนทางการเงิน จะช่วยให้คุณสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคง และมีโอกาสลงทุนเพื่อให้เงินทำงานแทนคุณ 4. กลัวการลงทุนเพราะกลัวความเสี่ยง หลายคนไม่กล้าลงทุนเพราะกลัวว่าจะสูญเสียเงิน ความกลัวนี้ทำให้พวกเขาติดอยู่ในวงจรของการใช้จ่าย และการออมแบบธรรมดาที่ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้สูง การไม่กล้าลงทุนทำให้คุณพลาดโอกาสในการเติบโตทางการเงิน เพราะการออมเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การแก้ไข ควรศึกษาการลงทุนและความเสี่ยงที่มาพร้อมกับมัน เมื่อคุณมีความรู้เพียงพอ คุณจะสามารถจัดการกับความเสี่ยงได้ดียิ่งขึ้น การกระจายการลงทุนและการลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ จะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการทำกำไร 5. ไม่กล้าฝันใหญ่และไม่ตั้งเป้าหมาย คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะฝันใหญ่ หรือไม่เชื่อว่าตนเองสามารถรวยได้จริงๆ ความคิดนี้เป็นการจำกัดความสามารถของตนเอง เมื่อคุณไม่ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน คุณก็จะไม่มีแรงบันดาลใจในการพัฒนาและหาทางเพิ่มรายได้ การแก้ไข ควรเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เป้าหมายเหล่านี้จะเป็นตัวชี้นำให้คุณมุ่งมั่นและวางแผนเพื่อไปให้ถึง ควรตั้งเป้าหมายที่ท้าทายแต่สามารถทำได้ เช่น การเพิ่มรายได้จากการลงทุน หรือการเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัว 6. พอใจกับความมั่นคงทางการเงินแบบเดิม การพอใจในความมั่นคงแบบเดิมๆ เช่น การมีงานประจำที่มีรายได้คงที่ แม้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่ก็เป็นอุปสรรคต่อการเติบโตทางการเงิน หากคุณไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรือทดลองสิ่งใหม่ๆ เช่น การสร้างธุรกิจ หรือหาช่องทางการลงทุน คุณก็จะไม่สามารถเติบโตทางการเงินได้ การแก้ไข ควรเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองหาทางเพิ่มรายได้เสริมที่มีศักยภาพ เช่น การทำธุรกิจขนาดเล็ก การพัฒนาทักษะที่ตลาดต้องการ หรือการลงทุนในหุ้นและกองทุน 7. คิดว่าการรวยต้องใช้เวลาเร็วๆ คนส่วนใหญ่มักจะตกหลุมพรางของความคิดว่ารวยเร็ว และไปหลงเชื่อการลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนสูงเกินจริง หรือเสี่ยงเกินไป ความคิดนี้นำไปสู่การสูญเสียเงินและความผิดหวัง เพราะการสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาและความอดทน การแก้ไข ควรมองการสร้างความมั่งคั่ง เป็นกระบวนการระยะยาวที่ต้องใช้การวางแผนและความพยายาม การลงทุนอย่างรอบคอบ และการทำงานหนักในระยะยาวจะสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืน การอดทนและมีวินัยในการลงทุนจะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน 8. เชื่อว่าการศึกษาและทักษะไม่มีผลต่อความรวย บางคนคิดว่าการเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ไม่มีผลต่อความสำเร็จทางการเงิน แต่ในความเป็นจริง การเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ การแก้ไข คุณควรลงทุนในการศึกษาและพัฒนาทักษะที่มีคุณค่าในตลาด เพราะสิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีโอกาสในการทำงานที่ดีขึ้น หรือมีความสามารถในการสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ความรู้และทักษะเป็นทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด และจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน การสร้างความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชค หรือการทำงานหนักเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับกรอบความคิด และพฤติกรรมทางการเงินของคุณด้วย หากคุณมีกรอบความคิดที่ถูกต้อง และพร้อมปรับปรุงนิสัยการเงิน คุณจะมีโอกาสสร้างฐานะที่มั่นคง และประสบความสำเร็จทางการเงินในระยะยาว หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ